ตับซึ่งดิใดโคเขียวตับดออาตุยาสึกมากและตับสึกว่าสามจุมกินข้าวนะเราออก,ก็ก็อบเก้มีดังซื้อใจแหล่ดังเกี่ยวใจเมื่อวันพิอาคาหันใน,นแคบหางแหล่วิดีโอเงาไลาเอาขึ้นบานเอาขึ้นเมืองอันว่าดเดียวนาโอเคต่ำตึงสิเกียร์ขีพยินกุยกาบ่มาตัวจำหนังดอกไลกินเกี่ยวเราก็เหมือนก็หากิน เปินห้มกันเสยเท็ดกินก็อย่เอโด้วยหังกุยมาสุงคพี่น้องเี่นเทาไรเรตับกันในวันที่แปดสิบสี่ปีคริสต์เหิงสาวหักค่ะเมื่อไรเขาขมยกรนปองพีดองว่าพีดองโคเขียวและซึกมาจอมหนังกูก็เลยหันตาาห้งฝ่ายข้างมันว่า บางกินเกี่ยวรอก็ฮอกเก้ใสโคสึกห้างผลห้างมันเสียแลกินข้าห้อหมูสิว่าสิกมาแลสิได้กูบอกว่าเลยหันยังอําหันก็เปนย่นทางหลายพงพีพโซเชียลนวไปีนั้นไจีใจเีนั้นไ ขันยอดเป็นจริงหรือไหวเมือนงซึกมานก็ใส่โคซึกเต็มทนจอมหนังเต็นตับบัดุกินข้าวจอมว่ากินข้าวกินโก๊กยองโคเขียวแลหลอกก็คุ้นโคยุ่มยุ่มใหญ่ใหญ่อันควเมื่อเฮาขาทุกข้ากินไรไปข้าวชานแสมมีเสือผานุอึบอ่ำใหา เฮาหาก่อหันตุ้มเตื้อดีเลยกันนี่ตุ้มเตื้อดีนาอกตุ้มเตื้อดีมาหูใจอันว่าเข้าห,าหลวงหมอเป่ามหมอสดอันว่านั่นก็มันเตียงเลี่ยงมากูมือกูออวันหลวงหมออยู่หลวงหมอกินเขามีตินมีมือเสรีได้งาอะไรอาตุยาเป็นที่หื้งาอะไรอาตุยาสิล็อกละ่ะ เขาเะไปปองใจเสีซ้อนอยู่จมเฮิมันไลเออลองลักเลี้ยไลยเป่าลายสดของผู้ใหญ่บุญหลวงเฮาขาก็เลยปีที่ไหนปีนอพอมาต้วยนี่การใต้ได้ซุ้มเย้าเนี่ยลำไงซึ่งว่าป่าตีคู่เขียวเฮาขาเอาปุ่พรนัามหมดแลมีจุ้มเดียวนี่ก็ปองว่าซุ้มอ่ะ quá ạ, cánh tay lè lòng lúc hừng đấy, quê tay này xem hiểu lại chung, bận ông mương la, rồi tay liêng, tay liêng, chung lời xem để ở cao ở chung lời xem để biến cả ca ngả, hiên to, lông bả, dẻo dạ. chung lúc hừng thế này. ท like ั้งชื่ว่าเฮ็ดตะเฮ็ดว่าก็คนเมืองก็ได้อุ่นใจแต่มีเฮงใจจึงนั่นเอาไว้ปพรขามาตัวจุ่มกับกองใต้หมืองจุ่มไนีหมักกองก็อมใส่ใจกองกลางก้อมด้วยชิงลูกน้องเขามีอยู่มีกี่นอห่าเครื่องมือได้ใจที่เตรียมทุน้อห่าในตับผายเตอร์ เจอในก็มีลองเรียกรายกันอย่านี้กว้างกลางลำล่องพุ่นดาซึกปีนอทั้งหลายจูบแหวกกว้างใต้ในมัดหนำบางก็กกับลูดีจ้องนั่นปับลูดีพลากรานั่นกว่าปันคนเมืองดีในเฮ็ดไหนสิแลเงินอนี่นลิ้วใส่ดิ้วใส่หาทีเหลามาเลยได้กูก็เรื่องนี้ผู้ดีบอ่า เอาผู้ของของเพียงดินังว่าป่าไม่ถึงคือทางหินลินกาผักคูซื้อกุลองในเมืองไต้เอาป่าซอลนากองกลางมมือยืนยามจานปลาไปกองกลางที่ได้เต็มตีที่ได้เต็มทุนเศรษเกิจการใลุกขึ้นให้มันผ่อน้ำานตดูให้คนเมืองมีเฮียงใจป่าครามาด้วยในจ่้มหล้ก็ อัมบอสใจ้ใจเตะที่วาว่าที่นี่นก็รลีใจเรียกไว้การไตปีน้องเขาว่า้พราะค้วาตัวหนึ่งจูเหมียกกองไตเขาปอปอสดๆเหมือนกันกูชุ้มห้าอัมนันมังชุ้มเฮติเฮตว่าห้าก้าจาปันเมดอินเจแปนเนี่ยอันที่เรามาบุญจาปันเขายังขี่ ลูกลางามีจุมเหมียกองไต้ซื้อได้ปุ่นเขาซื้อก้าดียเลยขี่ีนนอรอไปเจอามนี BMW Benz กกาดแก่ป่าในคาราลาคลาเอาขีมาอีกอมังลาเนยฟูรารี่กาขันชาวสามสิบล้านเงินไทยมากจดมาลิวไอยู่ดีต่ใหยป่าในเนี่ยเขายังหันกว่าล่างมือล่ากูบอกดีเลยท่นกว่าล่า เมืองใต้ปอดกลางเจอในมัดดีอ้าไม่เงร้ายลูกขึ้นในอันนั้นก็ป่อป่อสู้ๆกันกูหมูกูจุ่มเจ้างันสิไรเย้กว่าวันหลายวันนั้นคนหลงสลาได้จีจะพ่างห่างประหลัดไผ่มองชาคุยกองลูกน้องห้าได้่ยขอเอาขึ้นยื้อว่างไข่ออกอพียงเมืองแดงจะห่างเปลี่ยนหัวหลไหลใช่ใช่ เขาหันในเจจุดนีหนะได้บ้างไปหนาตงไจุ่มเลยลีจุม่มเลไห้จุมจ่มเลเหตุจุมจ่มเลเห็ดเลียนจุ่มเลยเอาบ้าา่นใจเฮ็ุหมูเขาคุยนี่ห้องตกใจเขาคุยกับไองคนบ้างนี่เล็บเพียนด้วยลายเหตุลา,ลายสั่งเขาการเมืองนี่ยองขึ้นเลยนะบ้ายนเะข้าไปเลยมีด้านข้าใจ เท่าตีไรเฮ็ดตดไี่รอเล่เจ้เจ้คนเมืองมันเหงือกคนเมืองมันตัวจุ่มแม่กองซึ่งอะไอยู่วาตะเป้กินหนูฮ่าสลากินเกี่ยวฮ้าเอาตุลัดทักุว้ฮ่าก็มีเงินมาหุบใส่ท่องตุกตาลทติ์ทิ้งาในเมืองไทยเมื่อดังเท่าหันว่าแอะแอะผีผีคู่เขียวอันให้อันไหนเด้

ควารารการนันไ์นี่อยาสใจตุกแลอย่าพิจารอยากจะหลังสุเจ้าเป็นนกบ้านคนเมืองไต้ก็ทถ้าสั่งเขาอะไรอยู่กุ้ยยนเขาอะไรอยู่กุ้ยตีปันเขาเป็นยังไงสิบกว่าห้าก็เจนจ้ากว่าเฮ็ด <c oughs> กินการเมืองอ่านว่าเขาเฮ็ดเ้ตากินเว้ยเออเุ้ยมันจะด่าคนเมืงองก็ทมอ่ะกูวันไห้สูเจ็ดขีคนเมืองไรหวังหรือ เกยขี้คนเมืงองไรเอนแล้วจ่อยแถมคนเมืองจึ่หือลอายลึกพื้นในเอเข้าไม่ตอบไรยนะอันนี้กูติดอ่านางไงข้าวตังเมืองใดก็สังตีมาถึงหลาก็เจอละอันป่วนมานั่นหกสิบปีมือฝ่ายแมกกองมาตีเลยแมมกพึ่งให้ั่นเท่า ย้อนหงาลาเนี่ยอําเฮ็ดการติติเฮ็ดการแต่อยู่ไรแต่อยู่รอดไรตาหน้าขึ้นเจ้าเก่าสิลูกน้องป่องปายอันป่องขึ้นเจ้าเก่านั่นมีกินมีอยู่กัดเย็นกัน้าด้มันเปลี่นสิหลีใส่เรียกไม่านเงาลายลูกพื้นมันมันอําเตียบเลี้ยงอําเฮ็ดติเฮ็ดบ้าสังว่าเงาลายลูกพื้นจะได้เฮาไต่กองอุกันไล กลุ่มนี้อีกฮิคาร์โดกันเนปาหาังมันโดกันเป็นกว่าซึกยองขึ้นซึกจืดคือเข้าปลุกเขาปีนองกุยอะไรเป็นอย่างอยากเยกอะกว่าปีนองเข้าเปลี่ยนนิดวันมึงในมันหลุก้นกัดหลุก้นมีปีเหยาหลุก้นเขียนหลุก้นลนุ่งหยาเอาก้นผู้ช้างก้นปองหังลมพงลมผู อยู่อยู ata, ่ิงเจาะโลก็ฮอกเกยยองมองบ้านเฮเรียนหามานเฮนี่มันเป็นลิงตั้งการมึงเป็น็อกเลียนป้อมเฮ็ดไหนเขาได้เฮ็ดถืออยู่ไรเจ้าอยู่บองใจ้อยู่กุ้ยกะป้อมมีปิญญาอลไรคำป้อมลำตัวหนึ่งอันในไรวะในได้อย่าไปขันใจไว้การลุกขึ้นได้พี่น้องเอาอันบนนี้สว่าสุ่มฮักื่อจากเรา ไปลืมจัดหลงเพรสุขันเังนั้นเราสุ้ให้ลืมจนะัดฮะสุ้ให้อิ่มมือฮนะการนำคืบหน้าพี่น้องเขาคาป่หันอยู่ข้างพั่งข้างล่ากินเกี้ยวเราก็เขากี้เห็ี้นสะไรอยู่จอมมองบ้านเขาป่าสิบป่ามันปีนมาตุ่มย้อนเลยตื้อหมอหูจ้ะ ก็ในหักเจอใจอะไรอันเปิ้นใครตัวอันเปิ้นใครเฮ็ดนั่นก็มีอยู่เต็มดีเลยเต็มยุทนสีแา่พอหันวิดีโอแคบห่งอันหังจะห่างหายลงพุ่ดอานก็ไล่ถูกพื้นไปนี่้ำตาเขาเคยตุกอะไรไม่เห็นชัดแต่เขาสำเนียงสือเพศสิ่งดีกว่าดิด อยู่ในป่ายอยู่ในเถื่อนให้สลายย่อตะพีตะพีย่องสลายใหเอาคนหนาดีดีดันมหาศีมาเมียอะไอ้อใจาให้ติ่นเต้นเตียนให้ทำอะไรกับหยากใจย่อากาะขันเจอ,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 เ,อเมย์มืองใด้ป้าเป็นกว่าไาร,น,าราไนี่เฮาดิ้นหันว่าไรลูกขึ้นในมันอรอกูจุ้งห้าในห้องป้าบาเฮาหันมันเอาในแค่พังวิดีโอ วันโหงันสิเการทานหินนี่ได้อะไรกไม่สักไม่ติงไม่บอกอมไม่ปในเมืองไปอของปอมมุ่ยได้สูตดมาดีเาครับปันกันกินตะลินเนอลินกูเจอกูจอยกันกาโหลมียงได้ทาาสิ อันนี้ก็อีพี่น้องทั้งหลายคนเบงไก่เนี่ยทา,าว่าจุ่มเหยียบกองไกยเขาเลยตีตึกมาเลยยืดพันเขาเก่งเข้งอะ่ะหายอะ่ะเชียงเย่อมาอเฮา,าหันดังนะาบรรู้เฮาหันดังหลอกเลยเฮาหันเงินต่างเนื้อออนไลน์ใช่นนั้นไหมจีเจอเมียเนื้อ commando mẫn độ drone nghe đôn khi đôi khi lượm mập mập đen không viên không vêng Mắt biến bẹn nóc mắt quế bí có đài đài sáng, là này hắn nhỏ tự chạy. lai khi đại lai sang chung miệng còn đang vấn đề măng có hết bao đi tai măng có ở lại coi khăn. À, anh ở lại khăn, là là ăn con con long con con long biên phở là, anh hiểu bọn đi tay nữa luôn chung luôn bị luôn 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 anh ấy có luôn luôn xích luôn này này luôn luôn mang luôn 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 นาบินับยำนับถีอโลกดีหากัเสิ่งนี้อำเูอได้มาที่ี่ก็ได้รับความนึงเหมือนคนมึงหมืคองโค้ก็รับว่ามันเป็นพื้นหลงกาลาหลงขดใส่เพียงในในใอินเม่บึงไก่กันนั่งไปเออที่ขาหูไว้ห้าในี่ยสันดีมาที่นึ่ำยอำเาอเชยงเสรตุกกันปีดองเขาคึ How did they say that? How did they it? Good being good man. Mưa hoa hoa biển đậu khoảng hiện cô nên ma nửa mẹ cái Quân đào thằng cô thằng cho hao dừng ăn Quý cả phê cô nên một vụn sáng là hậu này Lực lực lập lập biến biển มันลลหลาดเราปุ้ยฮะว่ามันหักตือจัดเนี่ยแล้วเตั้งหลังมันได้เฮ็ดกอ็อยญ่สูฮะเฮ็ดก็ผูกเขียนฮะเอาไปมามีสุนตัวเป็นที่ดังฮะเมือ่อเาเขาหันผายขวานเขาเกียบขวานเขาซื้อได้มีหลวงไปตั้งเปียดตับมีน้อยหอยเป็นตัวยเป็นตัวยกระดานบูโลกวนไดก็มีเงินเอาเกี่ยวว่ามีมีน้อยมีนางหนามาเนี่ยมันใส่ใจอาะ การซื้อจากการลุกพื้นก็ได้เท็่อีก่มันอยู่เนาะบอกมันบ่เอากงานมากขึ้นมานไหนลุกเมียมานไหนลุกแางมันแห่มีหน่อยเขาก็ที่ซิทหนึ่งเดือนนี่ก็ได้เอาเงินนี่แหละปั้นก็ที่เก่าก็ได้ย้อนทั้งหลายเออก็ที่เปลี่ยนก็ได้ปั้นกะหื้อเนี่ยเหมือนปอดกลางปอดของเขาขาดหายได้ปีหน้าหรือไง này ha ngào lai lục phun quân mừng bên... quang lăng bên thau em hát thau ở dưới này dưới này em đổ la lặn đổ la lặn này giải năm mặn này nhở năm trái gần ri này nhở sốp ăn văn vằn mặn là lại cú miêu nọ Linh, âm mi Lục, này có là lại cú miêu nọ อุพังก็ง่ายในยจ้การเหตุการสร้างซ้ำกินเกี่ยวโรก็เขากี้เสีอยู่กับจอมบมองมันเขาพอต่อไหม่เขาก้นเมืองมาสร้างขอนัป้อหลวงเงินอยากเอาตือด่างมาเก็บสิบเมื่องหัวหน้ามึงถึงอะมึงขุนอะหนึ่งวันสามขอ้อ บอความจังหรอคุ้นกันแล้วมากก็เขาสร้างขึ้นเองก็เป็นการไล่มาหลายปากเสียงถ้ามันก็มีหน่อยมีนางฮามีเงินสายเห,หล,ลืองอ่ะลูกอิ่มว่าอิม่มมือว่ามือจานว่าจานปีนอ่อนนัหนาเมึงขี่ลูกพื้นกันขึ้นในปานเจียงไคเชกและมเมาเดดุงเมาเดดุงเป็นผู้นำดีเตียยเลี้ยงเหนือเสียนตังลูกพื้น ปกต่างมีมึงก็กามดีของคือขี่เขานะเขาเลยคุณดีเวียดนามโฮจิมินอันไหนก็เป็นกวนเดียนขัดใจเฮ็ดติอเอาตับสึกเป็นดีดังเงาลายลุกขึ้นนะ่เะเขาเจรจาเทาเป็นเยอะที่ต่อสู้เขาก็เปิดออกม,มาอันนั้นได้กามดีของมึงก,กรรมใายลงจื่อคือว่ามึง เแี่นดินไปเฮาขาเด้ย้อนเอาคนมีดรงผู้มาเฮ็ดขุนเอาคนลงพงลงผู้อยู่เป่าอยู่ยละเวกามบอกก่าวไข้สังเอาคนมหาสีเมียกองอยู่เลื่อยถึนลับๆเฮ็ดโกมกันกินข้าวจะมันเกี่ยวจะมันจ้งนั้นพอต้องไม่ข้าหลัเง,งินย้อนดีคนมึงดีเจ็บจ้ะ เราไลายลูกพื้นในเปลยนในกว่าดิกที่เกี่ยวนอกทางว่าเด็กพับกันมาจาใจกันมามีลองแลายลกันมามเบียนไล่บินลไล่เชีนยนไปหลาดหลสีว่าสังขารบนเมืองไหนมุมมองเออมีลองพ่อมกันคอนกันเสียคิดการลุยเองเอาไล,ล่หลีกบุญดาเขาโลกคุมมองหาง่างปางไดยมองนโลก,กจบมองห่างคิว้ว ตอนคนละก็ออกมาใจเรื่อยๆมองเตะม,มองว่าก่อนหันมาเนี่ยเมื่อนัน่งนั่งบอกจางทำห้องความบา,บาก,ก็เลยอํำหันมาห่มกันอุบกันพอเปลี่ยนมองบ้านเขาได้กินเหล้าลวมาในี้ะพิงกันกันในเอะหลีชาละะ้าลมาในเอะเห็ดไหนปีหนอนะ่อ อยู่ในป่าอยู่นั่เถื่อนวลันขุนเถื่อนผ้าสามหิงปุ้บซิงจึงนี่ยมาก็าบางแล้วเนี่ยควรในเมืองกึ่งล่ะว่าอันเป็นสาวเล่าเมยไก่เมืองเฮาใช่เนี่ยยกในเมืองกึง่งเสะมาจะมานอ,อกปาน,นานแล้วครับมีคนเอาลวดเอากายกว่าครับเออดีดีก็ย้อนขอนดีคนเมืองดีดีงามงามเสียเลยเอามาเจรจาใช่ไหมก็จางเปลี่นเลย Năm dạp môn bunai, nam dạp năm dài, để mưng đây yêu yêu lại yêu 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 bỏ yêu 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 thế tham yêu tham yêu tự yêu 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 này thế này yêu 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 là yêu yêu bị yêu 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 ก็นมันเป็ยนไตก็ด้วยว่าเขาได้ลับๆลึกๆเนี่ยเป็นปล่อยคนมาเฮตโก้ไ้น่ะใครผู้รวงเทาไ้น่ะเยอะอ่านเหมนดตั้งออกคงเมืองว่าเทาเนี่ยเปินอ่านเฮตดนั่นมันกนลึกๆลับๆเนี่ยผ่ายศีีนาธิการเพียมการมันอยู่เทียงโก้หนึ่งแต่ในเหตุการณ์นไต้แนมเอาหมักปลายว่าล่ะหมักปลายเรียกไอ้เยอติสู้ไอ้เยอดีเจ้าลองเขาไุบวสู้อยู่อยู่วงกันอุบช่วงกาะเมี่ยงก็จอยกันน่ะ เงารปันมานอ่ะพรของหมอปอกมาสวดเทาอีกอยู่ไรอ่ะอัน,นอยู่ดีเจ้าดอ,องเขาเว้ยเวยปีนอกะไหอะไรก็สูหานลำดเำดียวเตยมเลี้ยงลำเดียยอะก็อยู่ดีเส้นไปเป็นคนไปคนหนึ่งนะมนนะนันจะนำจ้ำผาน้ำผีสินะ้ำผาก็เลียงไว้กันตืจรินเลยนะอย่าจะเลี้ยได้ก็อยู่ดีมึงไทก็อยู่ดีมึงมา เมืองขี่ได้กับผาติแลกเย่าขัดจากเสหาเลี้ยงนาขึ้นขับจากเสเปลียนผูกอนนาขึ้นดีดีขัดจะาเสเปลียนกวนก่อนหมอหักลลุหักมีหักนาขึ้นหักพอมีดีดีเหตุการณ์ก่าเมืองเฮาได้ตีเบียนจ่ิงหือล่ะในสุ้า่าหันแล้วเพื่อนเหตุการณ์ส่วนตัวกุยเพนในเหตุการณ์ตื่จัดติติตงตับกันเอานี่เหมาะส